หันดมยังกรณียเมตสุตังภะนามาเส กรณียมัฏฐกุสเรนายันตังสันตังปะดังอภิสเมจา สาโกอุชูจาสุหุชูจาสุวโจจัสสะมุดุอนาติมานี สันตุสะโกจาสุภโรจาอปากิจโจจะสัลลหุกวุติ สันตินดริโยจานิปโกจาอปากโภกุเลสุอนานุกิโท นาจากุดังสมาจเรกินจีเยนะวินยูปเรอุปวะเดยุง สุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเบสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปานภูตัตถิตัสสาวาทาวราวาอนวเสสา ดีขาวาเยมหันตาวามัชชิมารสกาอนุกทูลา ดิทาวาเยจะดิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปรังนิกุเปธานาติมันเยทกัตถจินังกินจิมยาโรสนาปฏิคสัญญานาญมัญญสดุขมิชยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเข เอวัมปิสาภภูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมาณัง เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณัง อุทธังอโทจติริยัญจาอาสัมบาทังอเวรังอสัปตัง เตทัญจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิกตมิโท เอตังสติงอดิทยาพระมะเมตังวิหารังอิธมาหุ เดทินจะอนุปกัมมาศีลวาดัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยเกทัง นาหิชาตุกัปภะสยังปุณเรติ ติ